หลายคนคงไม่เคยรู้จักเป้ยในเวอร์ชันนี้ ชื่อเป้ยนะคะ เพียรทิพย์อัศวโภคา เห็นหน้าตาแบบนี้หมวยๆแบบนี้เกิดในครอบครัวคนจีนแน่นอนค่ะ เป้ยมีพี่ชายสองคนนะคะ และเกิดมาพร้อมโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ หลายหลายคนบอกว่าเพราะว่าตอนหม่าม้าท้องเป้ยป๊าป๊าชอบตกปลาทำให้เป้ยมีลิ้นหัวใจรั่วขนาดเท่ากับเบ็ดตกปลานะคะ ทุกครั้งที่เป้ยได้ฟังเป้ยรู้สึกว่าก็ป๊าป๊าเป็นคนตกปลานี่ แล้วทำไมเป้ยถึงต้องรับเรื่องเหล่านี้มาด้วย ต่อมาตอนเป้ยอายุหกขวบนะคะ ที่บ้านเป้ยล้มละลาย เป้ยต้องย้ายโรงเรียนระหว่างเทอม ย้ายบ้าน หลายๆคนก็พูดอีกค่ะ ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าชาติที่แล้วทำอะไรบางอย่างมาทำให้ชาตินี้ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ จริงๆเป้ยก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะคะ แต่เขาก็บอกกันว่าให้ทำดีต่อไปค่ะ เพราะว่าทำดีแล้วจะได้ดี แต่ถ้า คำว่าคนดีของเป้ยนะคะ ก็คงเป็นอากงค่ะ อากงเป็นคนที่รักลูกหลานมากนะคะ จนวันหนึ่งที่อากงเสียไปในงานพิธีศพแบบจีนนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าอากงเนี่ยเดินอยู่สามวันไม่รู้ว่าตัวเองเสีย จนข้ามแม่น้ำแล้วไม่เห็นเงาตัวเองในแม่น้ำนะคะ ถึงรู้ว่าเอ้ยตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว ตอนที่เป้ยฟังเป้ยรู้สึกหดหู่มากค่ะ รู้สึกว่าทำไมคนดีๆแบบอากงถึงต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ ไหนบอกว่าถ้าเป็นคนดีในวันสุดท้ายก็จะมีบางอย่างมารับไป ทำไมถึงปล่อยให้อากงเคว้งคว้างอยู่แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เป้ยมีคำถามกับตัวเองมากมายว่าเราต้องทำดีแค่ไหนหรอ เราถึงจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดี แต่เป้ยไม่เคยหาคำตอบได้เลยค่ะ คำตอบเดียวที่เป้ยหาได้คือ เราไม่รู้ว่าปลายทางเป็นยังไง มันมีแต่ความน่ากลัว ดังนั้นเป้ยเลยเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่เห็นต้องสนใจใครเลย เป้ยใช้ชีวิตแบบไม่แคร์ใคร ไม่สนใจใคร อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็ชีวิตเต็มไปด้วยความวิตกกังวลค่ะ ทำให้เป้ยเนี่ยกลายเป็นคนน่าเครียดมาก เหมือนที่ทุกคนได้เห็นไปในต้นคลิปนะคะ และนั่นก็คือภาพที่เพื่อนๆเป้ยเห็นเป้ยแบบนั้นอยู่เสมอค่ะ เพื่อนๆชอบพูดว่าทั้งน้ำเสียง แล้วก็คำพูดเป้ยพร้อมจะกินหัวทุกคนอยู่ตลอดเวลา เป้ยรู้นะคะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งไม่ดี แต่เป้ยก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงค่ะ ลองทำมาทุกวิถีทางและที่จะแก้ความเหวี่ยงความอารมณ์ร้อนแบบนั้น แต่ก็ทำไม่ได้เลยค่ะ จนมีวันหนึ่งพี่ชายเป้ยมีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าผ่านดรสมจินสอนไพศาลค่ะ พี่ชายไปนั่งทานข้าวอยู่ในร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วก็ดรสมจินนั่งอยู่ข้างๆ แล้วประกาศเรื่องราวพระเจ้าให้พี่ชายเป้ยฟังค่ะ วันนั้นทำให้เป้ยได้มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้านะคะ แต่เป้ยรู้สึกว่าที่นี่ยังไม่ใช่ที่ของเป้ยค่ะ มาโบสถ์ทุกคนเข้ามากอด ทุกคนเข้ามาทำดีด้วย เป้ยรู้สึกว่าทุกคนได้ point จากการทำดีแบบนี้หรือเปล่า เก็บ point ไปแลกเครื่องปิ้งขนมปังหรือเปล่า เป้ยก็เลยไม่ได้สนใจพระเจ้าเลยค่ะ จนเป้ยมีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของพี่กุ้งพี่เบนนะคะ ทำให้เป้ยรู้สึกว่าถ้าพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตพี่กุ้งพี่เบนได้ พระเจ้าก็เปลี่ยนชีวิตเป้ยได้เหมือนกันค่ะ
ก่อนมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยครับผมผลของพระวิญญาณมีอะไรบ้างครับความรักผมไม่มีความรักเลย ยิ่งความชื่นชมยินดีอย่าหาจากผมไม่มีจริงๆนะฮะ สันติสุขก็ในหัวใจก็หายากมากจริงๆนะครับความดีไม่ค่อยทำครับพี่น้อง นะครับความสัตย์ซื่อนี่ก็คือ ไม่สัตย์ซื่อกับ คนที่เรารักแน่นอนนะครับ ความอ่อนโยนถ้าถามน้องเป้ยก็รู้ผมเป็นคนที่แข็งกระด้างมากนะครับแล้วก็ บังคับตัวเองไม่ค่อยได้นะครับดังนั้นสิ่งไม่มีใครบังคับผมได้นะครับดังนั้นผมก็จะเป็นคนที่ ทำอะไรตามใจตัวเอง มหาลัยเนี่ยผมเที่ยวตลอดเลยวันศุกร์ในที่เที่ยวยังเที่ยวยันเช้าเลยครับทุกศุกร์ในเที่ยวยันเช้า แล้วก็สิ่งที่ผมทำก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนจะเรียกผมว่าคาสโนวาอะไรเงี้ย <laughs> คือชีวิตมันเปลี่ยนคือคือเปลี่ยนแฟนทุกสามเดือนนะฮะสามเดือนก็ต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปคือมันเป็นอะไรที่ผมไม่คิดว่ามันเป็นความผิด ผมขอบคุณพระเจ้าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับผมได้มาเชื่อพระเจ้านะครับ พระเจ้าได้มาเปลี่ยนแปลงผมจริงๆสิ่งที่เป็นความผิดบาปทั้งหลายนะครับพระเยซูคริสต์ ได้อภัยให้ผมแล้ว ผมได้ทำพันธสัญญาต่อหน้าพระเจ้า ชีวิตผมได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ผมสัญญาว่า <coughs> ผมสัญญาว่าผมจะดูแลภรรยาของผม ไปตลอดชีวิตของผม และแม้ว่าผมจะ รวยขึ้นหรือยากจนลง ไม่ว่าผมจะสุขหรือทุกข์ผมก็จะดูแล เขาไปตลอดนี่คือสิ่งที่ผม ทำพันธสัญญาต่อหน้าพระเจ้าและจะไม่เปลี่ยนแปลงไป
หลังจาก แปด ปีที่เป้ยได้รู้จักพระเจ้านะคะ พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเป้ยไปอย่างมากมายค่ะ เป้ยได้รักคนอื่นมากขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น มีมุมมองแล้วก็มีความคิดต่างๆเปลี่ยนไป ความเหวี่ยงบนหน้าเป้ยก็น้อยลงค่ะ เพราะว่าเป้ยรู้ว่าพระเจ้ารักเรามากแค่ไหน จนส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา แล้วก็วันหนึ่งพระองค์ก็จะกลับมารับเราใหม่ ทำให้เรารู้ว่าปลายทางเราจะไปอยู่ที่ไหน มันฟังแล้วอบอุ่นหัวใจมากเลยค่ะ แต่ใช่ว่าการเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเปลี่ยนเป้ยแบบดีดนิ้วแล้วเปลี่ยนชีวิตเป้ยไปเลยนะคะ พระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนเป้ย มาเรื่อยๆในทุกๆวันที่เป้ยรู้จักกับพระเจ้านะคะ เป้ยก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่ทำอะไรก็ตามก็แสวงหาการยอมรับจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่ทำหรือว่างานในโบสถ์ก็ตาม ก็แสวงหาการยอมรับจากคนรอบข้าง อยากได้รับการชื่นชม จนวันหนึ่งเป้ยได้ยินข้อพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเก้านะคะ เรารักเพราะว่าพระองค์รักเราก่อน ทำให้เป้ยได้รู้สึกว่าเราไม่เห็นจำเป็นต้องทำอะไรเพื่อให้คนมารักเราเลย เพราะพระเจ้ารักเราอย่างมากมาย มันทำให้เป้ยอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เป้ยอยากทำดีกับคนรอบข้างมากขึ้น ให้สมกับที่พระเจ้ารักเรา สิ่งแรกที่เป้ยทำได้เลยนะคะ ก็คือการทำหน้าเหวี่ยงให้น้อยลงค่ะ แล้วก็รักคนอื่นให้มากขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นให้มากขึ้น และกลายเป็นว่าคนรอบข้างกลับถามเป้ยว่าเป้ยเคยโมโหใครไหม เคยโกรธใครหรือเปล่า ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เขาเจอเป้ยในเวอร์ชันนี้ วันนี้ก็อยากหนุนใจทุกท่านนะคะ ที่ได้ฟังคลิปนี้ ได้ฟังคำพยานของเป้ยในวันนี้นะคะ พระเจ้ารักทุกคน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่ทุกท่านได้ฟังคำพยานของเป้ยในวันนี้ อยากให้ทุกท่านลองเปิดใจรับของขวัญที่พระองค์มอบให้ในวันนี้นะคะ แล้วทุกท่านจะได้รับความรักแบบพิเศษที่หาจากที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ